สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้ chubbyONG Amulet นะครับเอาพระที่อยู่ ในคอลเลกชันนะครับมาให้ชมนะครับองค์นี้ก็ มีราคานะครับบอกไว้ก่อนนะครับก็ปล่อยนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้นะครับปล่อยให้บูชานะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับคือ พระหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เตารีดนะครับ พิมพ์เตารีดใหญ่นะครับพิมพ์ A พิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ A ใหญ่นะครับอันนี้เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกที่ทำการสร้างนะครับ ต่อจากรุ่นที่เป็น2497เนื้อว่านนะครับตัวนี้จะเป็นโลหะรุ่นแรกนะครับเป็น รุ่นที่มีราคาสูงที่สุดนะครับในเนื้อโลหะของพระหลวงปู่ทวดทั้งหมดนะครับ ก็ ออกปี 2505 นะครับเขาเรียกว่าเตารีดปี 05 นั่นเองนะครับอันนี้เป็นพระหล่อนะครับไม่ได้เป็นพระพิมพ์นะครับ เป็นงานหล่อนะครับ จะมีเนื้อที่ออกมานะครับ ถ้าแพง ที่แพงมากๆเลยก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนั้นก็จะ ค่อนข้างสูงนะครับราคาขึ้นไปหลักล้านนะครับแล้วก็มีเป็นพวกเนื้อเมฆพัดนะครับที่หายากนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นเนื้อโลหะผสมครับเนื้อโลหะผสมก็จะเป็นพระหลวงปู่ทวดปี 05 ทั่วไปนะครับที่ มีซื้อหากันในตลาดนะครับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ราคามีตั้งแต่แสนกว่าๆนะครับขึ้นไปจนถึง หลายๆแสนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามนะครับของแต่ละองค์นะครับราคา ก็ มีอันนี้องค์นี้นะครับก็เรียกว่า ไม่ได้สวยมากนะครับ พูดเลยนะครับไม่ได้สวยมากนะครับเพราะว่าราคาองค์นี้ก็ไม่ได้สูงมากแต่แท้แน่นอนนะครับก็ เป็นองค์แรกที่ผมมีนะครับที่เป็นองค์แรกของรุ่นปี 05 ที่ผมบูชาเอาไว้นะครับตอนนั้นก็เบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับก็ยังไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ มี ทุนทรัพย์เยอะพอที่จะไป หาองค์สวยๆนะครับ ก็ได้คนช่วยดูให้นะครับก็หาได้มาก็จะได้มาองค์นี้นะครับสภาพ จะเห็นว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภาษาพระเขาเรียกว่าสภาพน่ารักละกันนะครับ ก็มีผ่านการใช้งานนะครับมีความสึก ไปพอสมควรนะครับแต่ ยังเห็นนะครับหน้าตานะครับตาจมูกปากนี่ครับก็ยังเห็นอยู่นะครับ จีวรนะครับสังคติอะไรเห็นชัดครบนะครับ แล้วก็ ฐานด้านล่างก็ยังเห็นชัดอยู่นะครับ ยังจัดว่าสวยงามครับ ด้านหลังเห็นชัดนะครับ สวยนะครับ มีรอยฝนรอยอะไรชัดเจนนะครับ องค์นี้เนี่ยผมได้มาเป็นองค์เปล่านะครับ เป็นพระเปล่าแล้วก็ผมก็เอาไป เลี่ยมทองนะครับ นี่อย่างที่เห็นนะครับ นี่งานเลี่ยมทองงานมือนะครับ สวยงามนะครับ ทองหนาๆ องค์นี้เลี่ยมมาน้ำหนักทองประมาณ6กรัมนะครับ เลี่ยมทองหนา6กรัม ก็เฉพาะเนื้อทองเดียวก็ไป เฉพาะค่าเลี่ยมอัดกันน้ำนะครับ เลี่ยมหุ้มจับขอบแกะลายพวกนี้ก็ เฉพาะกรอบอย่างเดียวก็10,000 กว่าบาทแล้วนะครับ นะ ประมาณนั้น องค์นี้นี่มีบัตรรับรองมาให้นะครับ นะครับ อันนี้ผมซีลเอาไว้นะ ก็เนี่ยครับบัตรรับรองจากพระใต้สายตรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นพระหลวงปู่ทวดก็ น่าจะต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับ พระใต้สายตรงนะครับ ก็เป็นสายหลวงปู่ทวดโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า สายนี้ฟันธงว่าแท้ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ ก็ไม่มีที่ไหนแท้กว่าที่นี่แล้วนะครับ เพราะอันนี้เขาเป็นกลุ่มที่ เป็นทั้งกรรมการเป็นทั้งอะไรต่างๆนะครับ ก็ confirm แล้วครับว่าองค์นี้แท้แน่นอนนะครับ สบายใจได้นะครับ ก็เลยลงทุนนะครับ เอาไปเลี่ยมมานะครับ องค์นี้ได้มาก็อยู่ที่ประมาณแสนกลางๆนะครับ เกือบกลางอะนะครับแสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็เลี่ยมอีก10,000 กว่าบาทประมาณนั้นนะครับ ก็สนใจทักได้นะครับ องค์นี้ปลุกเสกโดย พระอาจารย์ทิมนะครับ ที่วัดช้างให้ นะครับ พระอาจารย์ทิมที่วัดช้างให้เป็นโลหะรุ่นแรกนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับของ พระหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดใหญ่ A นะครับ ก็จะมีเนื้อออกทองกับเนื้อออกแดงนะครับ หน้านี้เนื้อออกทองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ ตามตำราท่านว่าอันนี้หล่อในวัดนะครับ หล่อที่วัดเลยนะครับ แต่ถ้าเนื้อออกแดงๆส่วนใหญ่ก็จะไปหล่อที่โรงหล่อนะครับ ประมาณนั้น องค์นี้ก็คือน่าจะหล่อที่วัดนะครับ เพราะเนื้อมันจะออกทองๆนิดนึงนะครับ องค์นี้ผมถ้าเพื่อนๆเห็นไม่ชัดนะ ผมมีรูปสตูให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาขอดูได้นะครับ องค์นี้ผมมีถ่ายมีรูปสตูก่อนที่จะเอาเข้ากรอบนะครับ นี่นะครับ รูปสตูนะครับ เดี๋ยวต้องซูมเอานิดนึงนะ นี่นะครับ รูปสตูนะครับ ก็สวยงามนะครับ เห็นชัดเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ รายละเอียดครบถ้วนนะครับ อันนี้ ด้านใต้ครับด้านใต้ฐานนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเนี่ยเห็น รอยฝนรอยตะไบชัดเจนนะครับขอบเขิบมุม นะครับ05นะครับก็จริงๆ ดูไม่ยากมากนะครับ ด้านข้างต้องแน่น เรียบเนียนนะครับแล้วก็ข้างบนตรงส่วนบนนี่ต้องโค้ง ขึ้นนิดๆประมาณนี้นะครับ องค์นี้นะครับองค์เดียวกันนะครับ ชัดเจนครับ ในนี้เนี่ยถ่ายออกมาจะออกติด แต่ก็เห็นแหละว่าเป็นออกเหลืองนะครับ
ซื้อของต่อ
สวยงามนะครับประมาณนั้นก็ นั่นแหละครับถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ องค์นี้ปล่อยให้บูชาครับเนื่องจากว่า พอผมเริ่มเก็บไปเรื่อยๆเริ่มไปเก็บไปเรื่อยก็มีโอกาสได้องค์ที่สวยขึ้นสวยขึ้นนะครับแต่ว่าจะเก็บไว้ทุกองค์ก็คงไม่ไหวนะครับก็ขออนุญาตปล่อยองค์นี้ออกแล้วกันนะครับใครสนใจ แท้แน่นอนครับขึ้นคอสบายใจนะครับ แต่แค่ราคา ก็ตามสภาพนะครับก็ไม่ได้สวยมากราคาก็ไม่ได้สูงมากเช่นกันนะครับประมาณนั้น นะครับถ้าสวยๆองค์หนึ่งก็ต้องไป 2-3 แสนนะครับองค์นี้ก็ประมาณแสนกลางๆแล้วกัน นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับพิมพ์เตารีดใหญ่ A นะครับมันจะมีพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C นะครับก็จริงๆก็มันจะรู้สึกว่าพิมพ์ A ก็จะแหลมหน่อยนะครับพิมพ์ B ก็จะโค้งนิดนึงแล้วก็ C ก็จะกว้างๆป้านๆหน่อยนะครับพิมพ์ A จะพิมพ์เป็นพิมพ์ที่ราคาสูงที่สุดนะครับ ประมาณนั้นละกันนะครับคร่าวๆเท่านี้ละกันนะครับมีบัตรรับรองให้เรียบร้อยนะครับสบายใจได้นะครับ สนใจก็ทักทายมาครับสวัสดีครับ